พอทาแบบนี้นะครับมันมีเรื่องใหญ่กว่านี้ครับพี่พุธอาจารย์ทําให้ผมนอนไม่หลับเลยน,น,นะหลายวันแล้วนะอาจารย์ทำงแล้วจัดทิ้งไว้อย่างนี้นะล้วคนไทยเ้าประเทศก็จะงงมีใหญ่กว่านี้เห<อ>รอเรื่องคนจริงๆนะครับการการแสดงพฤติกรรมแบบนี้พี่พุธมันจะเรียกคะแนนสงสารใช่ผมสงสารอืมมก็เรียกเลจสําหรับบางคนเออแต่ผมไม่โง่ไง ย <át stars> ผมมอไม่ใช <or S 1> ่ไหมจะต่อต <Leonardo disciple> ่อมันจะมีคนที่มันจะมีคนที่เล่นกับใจคนครับด้วยการทำตัวน่าสงสารผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นทุกอย่างบริสุทธิ์ใจเชื่อว่าบริสุทธิ์ละโยนอ่ะโยนให้พระอ่ะโยนให้ผมเออนี่คุณไม่ไม่ได้ขอโทษเพราะตัวเองรู้สึกผิดเลยนะ อืออืมเราถ้าจะมาทําให้เป็นเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวได้เป็นส่วนตัวจริงๆนะถ้าทําแบบเนี้ยอันนี้ไม่ได้ขู่เขาใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาบอกนี่คูยยะคูยยะนะจริงๆผมผมไม่ใช่คนขู่ครับแต่มผมต้องขอบคุณเอฟซีเขามากๆนะครับเพราะว่าการเคลื่อนไหวของเอฟซีเขาที่มาโจมตีผมทําให้ผมได้ข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันหมายถึงว่าเขายิ่งไป่าอาจารย์อาจารย์ยิ่งได้ข้อมูลเยอะขึ้นเหรอถูกต้องอ้าวเหรอเดี๋ยวกว่อนนะ อาจารย์แล้วพอวันนี้อาแหละบีเขาขอโทษเขาก็ยืนยันผมเข้าใจนะมนุษย์เราอ่ะมันก็ต้องสร้างกลไกป้องกันตัวเองก็ต้องปฏิเสธว่าตัวเองไม่ผิดแต่ขนาดเดียวกันอ่ะแต่ขนาดเดียวกันการที่พระไม่พูดเนี่ยผมขอถามอาจารย์ช่วยวิเคราะหน่อยแล้วกันนะคืนนี้เดี๋ยวไม่กวนนานละเห็นบอกพุณนี้อาจารย์มีงานต่างจังหวัดด้วยใช่ป่ะเดียวเดียวใช่ครับการที่อยู่พระไม่พูดอย่างเงี้ยอ่ะหลวงพ่อหลวงปู่ผมเอ่ยเองละดิอยู่ก็ไม่พูดทั้งที่ท่านเนี่ยควรจะต้องรู้เรื่องอะไรต่างๆเยอะที่สุดช่วยหนวิค ทำไมพราอยู่ันปิดวาจาขึ้นมาซะอย่างนั้นตอนแรกตอนแรกไม่พูดเรื่องยังไม่ใหญ่แต่พอพูดปุ๊บมันขัดกันเองหลายๆอย่างทั้งขัดในตัวเองแล้วขัดกับคู่กรณีอีกคนหนึ่งฉะนั้นการเงียบถือว่าเป็นการเลือกที่ฉลาดแต่อาจจะช้าไปหน่อยอแต่พูดไปแล้วไงครับอืมอม,อม,มันก็มัดตัวเองอืมคือถ้าผมฟังอาจารย์ตินบ่ยบอยๆดนะ้แล่ะ แสดงว่าต่อไปเกิดเรื่งรองมันไม่ควรพูดเหรออาจารย์ตี๋ผมว่าถ้าไม่แน่ใจว่าตัวเองจะพูดอะไรโง่ๆออกไปไหมอ่ะผมว่าไม่พูดดีกว่าเพราะว่ามันง่ายที่สุดเออเออแล้วการลบรูปหนีเนี่ยจากแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยนะครับมีคนลบรูปเลยใช่ไหมตอนนี้มมีคนลบลลอ้าวพี่เมย์ไม่กลับบ้านเหรอครับยังยังยัง ยังอยู่ยง,งานโทรไปเรียกลงมาบอกอาจารย์ตินมาแล้วอาจารย์ตินมาแล้วตามมาคุยก่อนนีเ่เปลี่ยนแต่งตัวกลับบ้านแล้วนะวันนี้นพูดกับพี่เมย์พูดกับพี่เม<โด>ย์กับพูดกับพี่หนุ่มกัญชยัยนาะบอกว่าผมอะ่ะจะพูดครั้งเนี้ยครั้งเป็นวันสุดท้ายแล้วจนกว่าจะมีการเออ่คืบหน้าของคดีเช่นมีใครโดนจับ <S <S <โด>นะครับออเออเออ มาหาว่าผมมากั่นแกล้งนะพูดแบบนี้ไม่ว่าจะใช้ถ้อยคำวาทศาิลย์ยังไงก็แล้วแต่ผมรู้ทันนะเอาลบรูปนิดนึงลบรูปนิดนึ่งม,มันมันส่ออะไรลบรูปเนี่ยเล่าหน่อยอนิดนึงการลบรูปแปลว่าอะไรได้บ้างครับมีความผิดอะถ้าผมอ่ะอุ้ยเดี๋ยวมันจับได้ไว้ผมลบก่อนเว้เดี๋ยวมันมา,ามนเก็บ้มันไม่มีอะไรลบทำไมอะอ๋อถูกขุดถูกขุดอ้าว การโดนขุดอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณโดนแฉเหรอครับมันมีอะไรผิดเหรอครับอืมอืมแล้วประเด็นคือคุณลบที่แพลตฟอร์มไหนมันก็ไม่ทันแล้วผมเก็บมามครึ่งปีแล้วโอโ้โหคนลุกของจริงครึ่งปีโอโ้โหขอบคุณเอฟซีเขาด้วยนะครับขยันโพสขยันด่าเก็บหมดครับหลังจากนี้ อาจจะมีครุดบินตามไปด้วยครับอ่าอันเนี้ยอันนี้ตอนนี้ยังไม่โกรธนะพี่เมย์ตอนนี้ผมไม่โกรธมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเออแต่หลังจากนี้ผมจะโกรธแล้วนะครับอือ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 คดีนี้คิดว่าจะต้องมีคนถูกถกจับไหมถ้าตรงไปตรงมาตามหลักการว่าคนผิดต้องได้รับการลงโทษ<อ>ก็ต้องมีคนโดนจับต้องมีคนติดคุกอยู่ที่ว่ามันตรงไปตรงมาหรือเปล่าเออออ คนเดียวหรือมีเพิ่มถามจริงจากวิเคราะห์ที่อาจารย์พอมีข้อมูลน่ะคนเดียวหรือมีเพิ่มเอาจริงมันมีมากกว่าหนึ่งคนครับพี่พู๊ทอ้วยนะโอ้โหตายละผมว่าแล้วเรื่องใหญ่คือเรื่องนี้แหละมากกว่าหนึ่งคนมากกว่าหนึ่งคนครับพี่เมย์ก็รู้จักด้วยนะคนที่จะโดนอีกคนนึงอ,ะอ่<ส>ะรู้จักได้หรออะไรเนี่ยฉันรู้จักได้หรอสลัดเรือสลัดเรือกันหมดแล้วอ เอาอย่างนี้แมหมจะพูดว่าไงดีวะคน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 ในวัดอันนี้ผมถามนะคนในวัดมีโอกาสไหมที่ที่จะต้องมีส่วนรับรู้หรือร่วมกระทําไปด้วยคนในวัดเอาอย่างนี้นะครับกลุ่มทีมงานอ่ะของเขากับคนในวัดเขาไม่สื่อสารกันอย่างที่ว,วัยวัจกรพูดเพราะใครไปปั่น ว่าวัดไม่ดีอย่างนั้นคนของวัดไม่ดีอย่างนี้แล้วมาปัดอีกฝั่งนึงว่าคนของทีมตัวเองไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ทําให้สองฝ่ายอะเกลียดกันแล้วไม่คุยกันโอ้ออเออเอออคุณคุณคิดว่าคุณฉลาดแล้วไงเออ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 ทัวคนเขาคุยกันแล้วมันจะโปะไงก็เลยต้องไปบอกว่าอย่าไปคุยกับคนนี้นะอย่าไปคุยกับฝั่งนี้นะเดี๋ยวข้อมูลมันจะมาซิงกันมาชนกันเออเออเรื่องใหญ่ เอาเท่านี Beautiful> ้แหละไม่อยากเกรงใจอาจารย์ราะคุณจารย์มีงานใช่ป่ะต่างจังหวัดเห็นน้องบอกโอ้ยบินบ่ายอ๋อพี่บ่าพูดอยากรู้อะไรพี่พูดอยากรู้อะไรครับบอกผมก็ไม่กล้าถามตรงๆวัดคนในวัดนั่นแหละโดนป่ะอ่ะผมถามจริงผมไม่ได้เอ่ยใครนะคุณผู้ชมฮะคนในวัดมีโอกาสไหมอ่ะผมกว้างเออถ้าหลักฐานไปถึงใครก็โดนทุกคนอืม พี่พุดคิมว่าหลักฐานถึงใครบ้างล่ะครับผมผมก็พูดผมก็โดนคุดบินนะดิพี่พุธมีพี่พุดมีหลักฐานพี่เมย์ก็มีหลักฐานและหลักฐานน่ะใครเกี่ยวข้องก็โดนหมดเขาทําเพราะว่าเขาต้องการอะไรจันต้องการรวยเหรออันนี้ผมไม่ได้เอ่ยใครนะอาจารย์เขาไม่ได้เอ่ยใครคนบางคนที่กระทําผิดในเรื่องบางเรื่องเนี่ยเขาอะไรเขาอยากรวยเหรออาจารย์หรือหรืออะไร เรื่องนี้ความเสียหายมันก็คือเงินครับเงินที่แปลงเป็นทรัพย์สินอืเขาคงไม่ได้ทําแบบนี้เพราะทาแล้วมีความสุขอย่างเดียวมั้งครับเขาน่าจะต้องได้เงินด้วยมีอะไรอีกไหมจอนมียศใหญ่ที่จันว่าแทกแซงอ่ะแทกแซงอ่ะตอนนี้ยังแทะแซงอยู่ไหมก็ผมพูดไปขนาดนั้นแล้วถ้าแทกแซงอีกรอบก็คราวนี้จะโกรธจริงๆละแบบนี้คนช่วยอ่ะ ก็มีคนแทรกแซงเลกใหญ่มาโศกชวนไมเหรอมามาอโหสิกรรมมาขอโทษผมเป็นคนแรกตลกนะเอะอเออคือที่ผมงงมากนะอันนี้จริงเมื่อกี้ตอนตอนจ่อไมค์เขาพูดแล้ก<ด> <ผม S 1> อาจารย์งงมาเรารนั่งจัดในการเรายังงงอะ่ะเฮ้ยแทนที่บีจะพูดว่าขอโทษหลวงพ่ออะถูกป่ะอยู่ๆเข้ามาหาอาจารย์ตินเราก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวต่อสายหาอาจารย์ตีนแล้วไปพูดลองพี่พูดลองนึกดูดีๆนะเวลาเราจัดอันดับการแถลงอ่ะ ข้อที่หนึ่งขอโทษผมอืกลัวใช่ไหม,มยังไม่รู้ไม่ยังไม่รู้เหรอว่าตัวเองทําอะไรแล้วมันมไม่ใช่รื่กตัวงงมากให้ย้ําอีกทีไม่รู้จักครับผมไม่รู้ได้ซ้ำว่าคุณชื่ออะไรคืออย่างนี้ถ้าถามผมนะคนทําข่าวผมผมกําลังคิดอย่างหนึ่งว่ามันจะเป็นโอกาสไหมที่หลวงพ่อเองก็ดีอันนี้เอ่ยชื่อละหลวงพ่อก็ดีหรือบีก็ดีจะมานั่งคุยกัน จะมานั่งคุยกันแล้วเกิดตกลงเพื่อให้เรื่องมันจบอาจารย์มองไง <c oughs> ก็จริงๆแล้วหลวงพ่อสั่งปิดบัญชีตั้งแต่สองเดือนที่แล้วไม่ใช่หรอครับแต่ทำไมบัญชีมันเพิ่งปิดเร็วๆนี้ล่ะครับอืมอืมอาจริงๆสำหรับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่ออาจจะมีเมตตาหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นเป็นเป็นเรื่องความรู้สึกแต่การมีเมตตาและให้อภัยคนที่เอาเงินคนอื่นไป มันไม่ใช่เงินของหลวงพ่อหลวงพ่อจะมาเอาความรู้สึกส่วนตัวตัดสินใจแทนเงินคนอื่นได้ยังไงอืมเอออันนี้ผมก็ไม่ไเรื่องกฎหมายมจะไาใช้ความสงสารได้ยังไงคือล่าสุดวันนี้นะอาจารย์วันนี้ล่อฟังเราไปเจอเรื่องสานามบอลคือคือถึงแม้มันไม่ใช่ธุรกิจนะแต่บอกทําเพื่อสังคมอันนี้ผมก็แค่คิดในใจว่าแล้วถ้าคนเข้าบริจาคเขาไม่ได้เข,า,ขาบริจาคช่วยผู้ป่วยอสมมติถูกปะ เขาไม่ทําสนามบอลแบบใหญ่โตขนาดนี้อันนี้วัดไม่สวยเหรอเนี่ยอาจารย์ไม่ทราบครับแต่ว่าตอนนี้ผมกาลังติดใจกับการมาขอโอโหนิกรรมอะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยวไม่นอนอีกเดี๋ยวไม่นอนเดี๋ยวโพสอีกเดี๋ยวโพสอีกที่พูดโทรมาสิบสายเลยนะไอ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 ไม่คือผมก็สงสัยทุกคนตกใจอาจารย์เพราะว่ามันเหลือเชื่อ มันเหลือเชื่อจริงๆแล้วไป็มแคืออย่างนี้ถ้าเป็นชาวบ้านบอกเอ้ยขอคือถ้าเป็นผมนะภาษาข่าวถ้าเป็นพวกนักการเมืองนี้เฮ้ยจบได้ไหมเหมือนประมาว่าเฮ้ยจบได้ไหมอาจารย์ตีนจบได้ไหมเออตอนแรกว่าจะปล่อยผ่านไปนะแต่ว่ามาเมนชั่นผมอย่างเงี้ยโดยที่มาแอปแบลทาเป็นมาขอโทษโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองทําอะไรออกไปไม่รับครับไม่ต้องมาขอโทษผมไม่คุณไม่ได้ทําอะไรให้ผมโกรธอืมอืมอืม แต่ถ้าจะเป็นแบบนี้ผมจะเริ่มโกรธละเพราะคุณพยายามจะโยนให้มันกลายเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างคุณกับผมอ๋อคนไม่รู้หรือลูกศิษย์หรือคนที่แบบเป็นเอฟซีเขาก็จมองว่าเพราะอาจารย์ตีนมีปัญหานี่อว่าอ่ะถูกปะเดี๋ยวคนก็จะมองว่าอ๋อ,อ,อเกอดส่วนตัวอาจารย์ตินเลยพูดเออก็คือดิสเครดิตนักวิชาการไปในตัวด้วยถูกไหมเออแตถ้าทำอย่างนี้นะครับถ้าไม่หยุดทำแบบนี้นะครับมันมีอีกหลายเรื่องนะครับอุตส่าห์ไม่พูดนะ พูดเลยพูดเลยพูดเลยไม่ได้ไปพูดอีกเขาขอโทษหลวงพ่อเขาขอโทษหลวงพ่อด้วยอาจารย์เขาควรขอโทษคนที่เขาเอาเงินไปบริจาคคุณเออไม่แต่เขายืนยันไงว่าคือเขาเออทุกบาททุกสตางค์อาจารย์ให้กนี้ถ้าผมเถียงอาจารย์จะขอโทษทาไมอ่ะก็เงินมาก็ก็ให้หลวงพ่อไงก็ทาบุญแล้วไม่ต้องขอโทษชาวบ้านก็ไม่ผิดไง อืมเอาเรื่องอื่นแล้วกันครับมันมีตั้งหลายประเด็นน่ะประเด็นแบบว่ารถกระเป๋าแบรนเนมอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอันนั้นคืออะไรหรือสร้างบ้านหลวงพ่อพูดว่าเขาพูดว่ามีโครงการจะสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมใช่ไหมแต่อยู่ๆกลายมาเป็นบ้านอ่ะอธิบายอันนี้จะบอกว่าเข้าใจผิดหรือรู้เท่าไม่ถึงการอีกไหมคําพูดคือคําพูดมากมายความหมายช่างแม่งอีกแล้ว เขาบอกให้ข้อมูลตำรวจแล้วเนาะเขาไม่พูดเขาไม่พูดเขาไม่พูดเรื่องส่วนต่างเขาก็ไม่บอบส่วนต่างเกิดอะไรวะอ๋อเจ็ดสิบสามสิบใช่ปะพี่เมย์พี่เมย์เดี๋ยวผมพยากรณ์ให้นะเดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าทั้งหลายแหล่ที่พิศดารหลากหลายสายลงสายลับเนี่ยเดี๋ยวจะพูดว่าผมพูดเล่นเออเนี่ยเออคืออย่างนี้อาจารย์ผมเล่าให้ฟังนะผมได้ยินอาจารย์ผมว่าไปค้นไอ้จิเปล่าว่าเคยถูกหรือเฮ้ยแต่ผมหาไม่เจอ ที่ผมอาจจะแบบข้อมูลไม่ลึกอะอาจารย์มีจริงไี่พี่พูดไปขอพี่หนุ่มเขาบอกว่าเขามีคลิปเสียงพี่หนุ่มมาอ่ะคลิปเสียงที่ว่าเอซีเขาเล่ากันใช่ไหมใช่ไม่แต่ไอ้ลำไทยเก๊กอะไรนะหน่ามันมีเขาลงนิตยสารไม่ใช่ใช่ใช่ผมส่งให้พี่พีกใช่ไหมครับ แล้วความหนึ่งการไทเก๊กในคนดูตั้งหลายหมื่นวันนี้วันนี้อาจารย์เล่าในรายการคนดังเราว่าก็มีอิทธิปฏิหารอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมลูกนีเพื่อนะอาจารย์เป็นลูกเลี้ยงถูกลักพาตัวโดยสายลับรัสเซียเคนอัศวินอะไรนะอัศวินมาติการชาติที่แล้วชาติที่แล้วเป็นกษัตริย์มองโกเลียอ,อืมงั้นผมก็พูดได้เหมือนกันนะอืมชาติที่แล้วผมเป็นอะไรดีอ่ะผมเป็น อกษัตริย์โรมันครับนี่ครับนี่ครับเทพีอาทีนาครับคือเดี๋ยวก่อนนะมีเรื่องหนึ่งอ่ะจําได้ป่ะไออาจารย์ไม่รู้นะ <c oughs> ผมอะเคยอันนี้พูดได้อะไม่เป็นไรเล่าอาจารย์ฟังคือมีเรื่องหนึ่งคนคนหนึ่งอ่ะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะคนคนหนึ่งไปบอกว่ามันมีเรื่องนักเรียนตุยอยู่ใต้ใต้ตึก <c oughs> สามคน <c oughs> นี่เล่าให้จานฟังเลยเขาบอกเนี่ยผมให้คนไปหาที่โรงเรียนจันได้รอกไอ้ไม่มีไม่มีนักเรียนโดนตุยและถูกฝังแล้วก็เป็นพันโลเป็นคนทำในมหาวิทยาลัยผมให้คนไปตามพี่พูดมีอาจารย์เข้าใจผิดเปล่าพี่พูดเขาอาจจะหมายถึงชาติที่แล้ว แล้วเล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เอ่ยใครนะคนดูอย่ามาตีความให้ผมนะเล่าแบบเป็นตุบเป็นตาจําจได้ปะไอซ์แต่อันนี้จําไม่ได้ให้นักข่าวไปหาเลยผมให้ไปค้นประวัติเก่าผมไม่เชื่อว่ามันจะมีรอประพอหรืออะไรทำร้ายเด็กแล้วก็เอาเด็กเนี่ยไปอยู่ใต้ปิดปิดแล้วก็ซุกเอาไว้สามคนอาจารย์บางคนอะโมโหนะผมบอกให้ว่าทําไมพูดแบบนี้แล้วมาหาลัยเขาจะเสียหาย ไม่ได้เออใครนะเออเนี่ยผมยกให้จานตินฟังว่าผมเนี่ยไปไล่เช็คมาพี่พูดครับเรื่องที่พี่พูดเช็คคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องเดียวถูกไหมเออแต่การที่พูดเป็นตุเป็นตะปากพร่อยพูดไปเรื่อยเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อคนอื่นอ,อย่างที่พี่พูดไปค้นเนี่ยหนึ่งโรงเรียนเสียหายาต่อความน่าเชื่อถือความปลอดภัยและสภาพจิตใจของเด็กในโรงเรียนครูอืมแล้วมึงพูดแบบนี้กี่เรื่องแล้วล่ะ อืมอืมอแล้วใครเดือดร้อนบ้างไม่รู้ตัวถูกไหมเออเออผมเข้าใจแล้วถ้ามันมีเรื่องที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อกี้เนี้ยที่ใส่ละคือผมไปค้คนของผมเองเอ้ามันก็ไม่มีนี่หว่าไอ้เรื่องเนี้ยแต่ทุกคนเชื่อตอนนั้นผมเป็นตันปักเอออันนี้แค่เล่านะผมได้เอ่ยชื่อใครนะคนดูหลายคนเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมไปทําอะไรให้เขาต้องมาขอโทษอ่ะเออเออครับครับ อไม่แต่อาจาต้องชี้แจงบอกว่าเรื่องอัศวินวัติการน่ะอาจารย์มีสมุดพกตอนนั้นน่ะว่าคขาเป็นใุรพี่เมย์เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรอดูนะว่าเขาจะแก้ตัวหรือว่าอธิบายเรื่องนี้ยังไงถ้าบอกว่าผมพูดเล่นกับเอฟซีแต่บางเรื่องที่คุณพูดเล่นมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงและความปลอดภัยของบางอย่างด้วยนะครับอืมอืมอืม เห็นบอกเห็นบอกว่าบางเรื่องที่คุณพูดเนี่ยมันทะลุขึ้นสูงเลยใช่ปะถูกต้องเออคุณพูดเล่นเรื่องแบบนี้ได้เหรออืออือใช่ถูกต้องถูกต้องอือแต่ก็ไม่มีใครไปดําเนินการอะไรเนี่ยหรือมีมีพูดรู้ได้ไงก็ไม่รู้อถามก็ถามไงเออผมอยากรู้ผมอยากรู้อือก็ ประมาณนี้อาจารย์ไม่รบกวนอาจารย์ละเครีย์เคลียเข้าใจแลันคืออะไรเดี๋ยวผมไปเปิดดูก่อนนะรว่ามาขอโทษอะไรดึกดึนขนาดนี้ใจอ่อนเออใจอ่อนเหมือนกับบอกถ้าใครจะอ่อนโง่นะโง่นะอาจารย์บอกนะเออใครเชื่อนี่โง่นะนะเออมาเอะได้อาจารย์ขอบคุณนะอาจารย์สวัสดีครับปลอดภัยครับอาจารย์ครับขอบคุณครับแล้วลาลาคนดูไปด้วยนะสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ